สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> มีดพร้อม มาตัดผักกาดจะไปดองแล้ว เพราะว่าผักกาดโดนฝนเนาะ ผักพวกนี้ค่อนข้างโดนฝนยาก พอโดนฝนแล้วก็จะมีอาการแหละ อาการคือสิเปื่อยหั้นแหละ บ่แม่นสิเปื่อยหรอก มันเปื่อยแล้วแหละทุกคน ต้องรีบตัดออก เดี๋ยวคนไม่ได้กินเนาะ เดี๋ยวไปล้างไปตบแต่งเอา พอได้อยู่เด้อจ้า มาเด้อ ใครอยากเอาไปดองก็ได้ แกงส้มก็ได้เด้อทุกคน เดี๋ยวแปลงนี่ก็จะเอาไว้ปลูกผักใหม่ หน้าฝนนี่จะปลูกผักอะไรดีทุกคน มีมดแดงทรายด้วย อันไหนที่เขาเปื่อยเราก็เลาะออก ใบที่เขาไม่สวยเราก็ไปเลาะออกเนาะ เอาไว้ดอง แกงส้มก็ได้เด้อจ้ะ สวยงาม ตัดออกก่อน ก่อนที่จะไม่ได้กิน <laughs> อันนี้ทิ้ง ปู๊ อันนี้กอนี่ กอนี่งาม กอนี่ใหญ่มากเลย นี่ ผักกาดเขียวเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการล้าง แล้วก็ตากแดดเอาไว้เนาะ เพื่อให้เขาขยำง่ายๆ อันนี้เอาไปดองเด้อ นี่ แกงส้มก็ได้จ้า ทำอะไรกินได้อีก ต้มจับฉ่ายได้ไหม ผักกาดเขียวเนี่ย ต้มจับฉ่ายได้ไหม เดี๋ยวก่อนเด้อ เราต้องเลือกเอาเนาะ ทุกคน ตัดออกแล้วก็เลือกเอา เพราะว่าเขาโดนฝน เปื่อย ผักพวกนี้โดนฝนค่อนข้างยาก ก็กวางตุ้งคือกัน ต่อไปจะไม่ได้เห็นป้ายาปลูกผักแบบนี้อีกแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้ว ฝนเริ่มมาแล้ว ปลูกค่อนข้างยาก ถามว่าปลูกได้ไหม แต่มันได้ไม่คุ้มที่เราปลูกอะนะ อันนี้ไว้ถอนออกทีหลัง เดี๋ยวเราจะมาทำการทำแต่งแปลงเขาอีกเนาะ จะเอาผักอะไรลง ตรงบริเวณนี้น้ำท่วมเด้อ หน้าน้ำนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรลง จะหาอะไรมาลงดีทุกคน ช่วยป้ายาคิดหน่อยดู หน้าน้ำเราจะลงอะไร งดก่อนบ่ <laughs> เราก็จะเอาอันนี้แหละ เป็นราก เขาเรียกอะไร เสาวรส เขาจะเริ่มขึ้นข้างแล้ว อันนี้โดนแดดมาก วันนี้เหี่ยว แดดมากก็ไม่ดี โอ้ย จักอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเราจะปลูก เอาไว้แบบให้ดูสวยงาม ไว้ถ่ายคลิปอะ เราต้องทำโรงเรือนให้เขา แล้วก็มุงหลังคา มุงหลังคาดีๆเลยแหละ ไม่ให้โดนฝนเนาะ อันน่ะได้อยู่ โอ้ แต่ว่าก็ลงทุนหลายแหละทุกคนเนาะ เอาธรรมชาติเรานี่แหละ ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่งก็แล้วแต่เนาะ อันไหนได้กินเราก็กิน อันไหนไม่ได้กินเราก็ปลูกใหม่ แล้ว โอ้ ตัดหมดนี่ก็สิได้กะละมังหนึ่งได้นี่ทุกคน กินยังไงหมด <laughs> จะไปแจกใครหมดบัดทีนี้ อู้ หลายแท้ๆ กอใหญ่ด้วยนะ เนี่ย พอเวลาฝนตกใส่ปุ๊บ ไม่ว่ามด ไม่ว่าแมลง เยอะแท้ๆ อันนี้เขาก็จะตัดออกเนาะ ตัดออกจ้า อันไหนก้านที่เขาไม่สวย แต่ใบเขายังกินได้เนาะ เราก็จะเอาใบเขาไปดอง แต่จริงๆ แล้วผักกาดเขียวน่ะ ดองใบอะแซ่บ เวลากินเลือกกินแต่ใบ <laughs> แข้วบ่ดี บ่แม่นหยังดอก แข้วบ่ดีจ้า ฝนก็ฟ้าร้องหึมๆ เด้นี่ทุกคน แต่จะตกหรือเปล่าไม่รู้ ปีนี้ก็แปลกๆ ฝนตกก่อนสงกรานต์ คือสิน้ำดีอยู่ดอกเนาะ ปกติหลังสงกรานต์ก็ไม่ตก หมดเดือนเมษาก็ยังไม่ตก ปีที่แล้วนี่ค่อนข้างแล้งนาน อ่ะ ฝนตกฟ้าร้องแล้วบาดนั้น เอางัวเข้าคอก <laughs> เดี๋ยวงัวจะเปียกฝน ฟ้าก็แรงๆ เด้ทุกคน บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ เดี๋ยวป้ายาเอาออกไปแต่งข้างนอกดูก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่ทันฝน ตัดออกก่อน ป้ายาก็จะเอาใบมันด้วยเนี่ย แล้วที่เหลือจังจะมาถอนทิ้ง กอก่อน พอแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาตัดใหม่ เยอะเกินไปเนาะ เดี๋ยวกินไม่หมด ดองได้ก็ได้กินหมดเมื่อไหร่ เอาไว้ก็ต้นนี่แหละเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่เนาะ นี่ก็ได้กะละมังหนึ่งแล้วเด้ นี่ตัดแค่ไม่กี่กอเอง เดี๋ยวจะไปเลาะเลาะเลาะ อันไหนที่กินไม่ได้เราก็ตัดทิ้งเนาะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย